คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคอ่าช่องสูตรช่องหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ ก็วันนี้เราก็มาจุดธูปขอพรองค์พญานาคราชนะครับ หรือองค์ปู่พญานาคราชอ่าองค์ปู่พญานาคาธิบดีศรีสุทโธกันนะครับ เพื่อขอพรจากท่านนะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันนะครับ โชคดีแล้วที่ท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมเปิดการมองเห็นด้วยนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นร่วมกันนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภจะมหาลาโภปิ โยนาคะขันธปริตังบทนี้เป็นบทสวดขอทรัพย์จากองค์พญานาคราชนะครับ ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันนะครับ ขอให้พบในส่วนของตัวเลขที่ได้รับโชคกันทั่วหน้านะครับ ผู้ใดที่รับชมนี้ถือว่าเป็นโชคอันสูงสุดนะครับ แก่ทุกท่านเลยนะครับ ขอให้ท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับ ร่วมกันนะครับ ในงวดนี้ในสภาวะเศรษฐกิจนี้ ขอให้ท่านโชคดีครับ รับชมได้เลยครับ ครับสำหรับผู้ที่ได้อ่าเข้ามารับชมนะครับและรับโชคร่วมกันนะครับ เอ่อรบกวนเข้าไปกดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดการมองเห็น แบ่งปันโชคแก่ผู้อื่นด้วยนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ